เวฟร้อยสิบ i ปีสองพันยี่สิบสาม อ่านะครับคันนี้มาอ่านะครับไอ้ไอ้หนุ่มคันนี้มาทำอะไรครับรถใหม่คันนี้
Remap ครับ
อ่า แล้ว Super Cub คันนี้ล่ะ
Remap เหมือนกันครับ
อ๋อมาพร้อมกันเลยอ๋อ remap สองคันเท่าไหนเนาะ อืม ไอ้หนูอยู่บ้านไหน
ผมบ้านบุครับ
ฮะ
บ้านบุครับ
มันบุทั้งสองเนาะ ครับผมอ่ะ โอเคนะครับ remap
สเปรย์แล้วยังเหรอ
อ่ะต่อไปเป็นคราวของสองพันยี่สิบสามนะครับ กำลัง อ่ะฟังเสียงครับแบบสำเร็จ อาเจ้าของลองขับหน่อย อ่าหลังจาก remap ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับสองหนุ่มจาก อะไรนะ
ผมบ้านบุ
มันบ้านบุนี่
ครับบ้านบุ